เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยค่ะ อู้
แบรนด์เนมแบรนด์เนม
ชื่ออะไรคะ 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 acting ชื่อ acting
ชื่อ acting
ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อแพนเค้กค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Sakarin Kaewsathitwong ครับ
อ่าแอบแอบหน้าเลยค่ะ แอบแบลอ่ะมีด้วยอ่าชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ เยี่ยมมาก ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรคะ แวว อะไรนะอ๋อคุณได้ยินแวว ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะเอ้ยถามแล้วค่ะ ชื่ออะไรคะ เฮ้ยเขาหล่อ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อแบทพิท
อ๋อค่ะ ชื่ออะไรคะ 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 ยืนข้างกันค่ะ ไม่เอา ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ วันนี้แข่งบาสมั่นใจแค่ไหนคะ วันนี้แข่งแข่งบาสมั่นใจไหมคะ เอ๊ะ อ่ะเราอารมณ์เราอารมณ์แรงลมใจกันบ้านเออเราเราทำโตจนมาไอ้ใจเออ
เอาเมียเมียคนที่หนึ่ง อืมดูมันต้องตัดวิดีโอวะ
รู้สึกยังไงครับพี่เพชร
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยทุเรศอันเนี้ยทุเรศไอ้ไอ้เหี้ยอันเนี้ยทุเรศรับไม่ได้
เอาไปเอาไป
เอาใหม่ดิ
เหี้ยเกินไป
เมสตา แต่แดงจรัส
โคตรชอบเลย
เมสตาแดงจรัส
แปลว่าอะไรวะ
พี่มินครับ พี่มินรู้สึกยังไงครับ พี่มินพี่มินสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัญลักษณ์แปลว่าละลายเหรอ
รู้สึกอะไรคะ
แล้วไม่แต่ข้อความละลาย
รู้สึกยังไงกับเพื่อนห้องนี้ครับ
เหี้ยค่ะ ส้นตีนค่ะ กวนตีนด้วยค่ะ แต่ก็รักทุกคนค่ะ เอ๊
มองกล้องนะครับมองกล้อง
อย่า ฮะ
พี่ฟ้ารู้สึกยังไงครับ
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
เลวแต่รักค่ะ
มันเป็นติ่งๆ
ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ พี่แพนครับรู้สึกยังไงกับเพื่อนห้องนี้ครับ
เฮ้ยโดนแล้วเย้ เฮ้ย
นี่ไงโดนแล้ว
message message แปลว่าข้อความแบบ message
รู้สึกยังไงกับเพื่อนห้องนี้ครับ
เราจะอ่านเป็น message
ไม่แสบ
message dangerous
เน่าภาษาอังกฤษอะไร
โหเปิดแฟลชด้วย
เน่า
Dirty ไงสกปรก
เรา dirty โอ้ dirty ก็คำว่าทุเรศแล้ว
โหโคกไอ้เหี้ย
message dirty
ถ้าใครเห็นตัวตนของมันอ่ะจะรับมันไม่ได้นะเว้ย
นี่ไง
แต่พวกเราชินแล้วไง
น้องๆเห็นน้องๆจะปลื้มไหมเนี่ยสภาพอย่างเงี้ย
ต้องมีคนนี้เลย ภาพลักษณ์ข้างนอกดูดีเวอร์
เขาสุภาพอ่ะเขาสุภาพบุรุษอ่ะ
ถ้ามาดูในห้องจริง
จริงไงมาสนิทกับมันนะโอ้โห
เพชรเป็นคนที่ เวลาอยู่ดีๆก็คุยเรื่องอะไร น่ารักอ่ะ
เอาดิคุยดิเริ่มเลย
ทำอะไรอ่ะ
เปิดประชุมดิ
ว่าขอด่าได้ปะ
ใครเริ่มก่อนออกประเด็นเลย
พวกสารเลวนี่นะเวลาคุยแต่เรื่องลามก
ใครคุย
งานการไม่ทำ
ได้สาระมาวัน
ไม่เคย
วกคุยแต่เรื่องผู้หญิง
ใครวะ
ไม่เคยทำอะไรดีๆให้สังคมสักอย่าง
เยอะแยะ
นี่พูดถึงใครอ่ะ
ทั้งห้องรวมๆ
ไม่ใช่เรานะ
ทุกคนอ่ะ
อีเนี่ยตัวดีเลย อีเนี่ยตัวดีเลยมาได้คุยเรื่องอะไรนะ อะไรอ่ะ
ส่ง
อยู่ดีๆก็คุยเรื่องตูด
โดนใส่ร้ายก็อย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยก็คุยเรื่องตูดอะไร
อะไรวะ ก็ฟ้าถ่ายตูนมาให้เราดูอ่ะ
ไม่ใช่ วันที่นั่งห้องฟิสิกส์เนี่ยแหละ
วันไหนวะหลายวัน
ตอนเทอมไหนไม่รู้อ่ะ ตอนที่มันบอกว่าอะไรนะ
อ่ะเอามาปนกันอีกแล้ว ความจำสั้นแต่ละแขนยาวอีกแล้ว
เพชรเคยพูดแล้วเพชรบอกว่าไม่ชอบเลยคนที่
อีเพลงก็เพราะเพลงช้าไม่ได้ใส่เครื่อง
คนคนนี้ คนนี้เป็นคนที่ ดูดีนะคะภายนอกแต่จริงๆถ้ารู้จักจริงๆอ่ะจะไม่ใช่
ขออีกทีขออีกที
นาฬิกาเธอดูดีมากเลยนะ
ไม่ใช่อย่างที่คน
จ๋า ไม่เห็นจ้า
มาตามถ่ายทีละคนเลยดีกว่าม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 า
เยอะไป
เก่งอกไว้ กูยกขึ้นแล้ว
โอ้ย
เยอะ แม่งให้คนอื่นช่วยให้คนอื่นช่วย ไม่ไหวว่ะ อะไรนะ ไหวไหวไหวไอ้อาร์ตยังไหวเลยแต่ไอ้อ้วนไม่ไหว ดูไว้ดูไว้เหยียบขา เฮ้ย เหยียบปากกูเลยจับคน เฮ้ย
<laughs>
ลงแล้วจ้าลงแล้ว
ไอดีแค่เป็นไรครับ พี่อาร์ตเป็นไงครับพี่อาร์ต อ่ะ หนึ่งหนิงเอาดิ ลองดูลองดู อ่ะเร็ว หนึ่งสองสาม <laughs> ขาโคตรสั่นน่ะ ขาโคตรสั่นน่ะ
เหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลยเหยียบหัว
นั่งดึงแต่ด้วย คนที่เขาโดนดึงนะ ไอ้นั่นนั้นดึงที่โลโก้ปกติมาไม่ได้หมดมากโอ้โห ดึงปกติมา
ไอ้ปุ๊กมึงระวังส่งนะเว้ย
ลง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 เหยียบหัวเลยเหยียบหัวเลยเหยียบหัว
ลงนะลงนะ
นั่งดึงแต่ด้วย คนที่เขาโดนดึงนะ ไอ้นั่นนั้นดึงที่โลโก้ปกติมาไม่ได้หมดมากโอ้โห ดึงปกติมา
ไอ้ปุ๊กมึงระวังส่งนะเว้ย
ลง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 นะลงนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูตัวไอ้ยี่ไหน
มา เรียกยกขึ้นแค่นี้ อ่ามิดมามิด
บอกว่ามันมันไม่เอากูอ่ะ
ไหวเหรอไหวเหรอ
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันหนักเวอร์ไอ้เหี้ยคอหัวหักเลยเนี่ย
เล่นมาแล้วกลัว
ผมไม่พูดด้วย
แล้วมันไม่ออกกูอ่ะ
เห็นวันนั้นกูไม่ได้ดูแม่วันนั้นกูกลับก่อน
ไม่ใช่เกี่ยวอะไรกับไอ้ตุ้ยอ่ะ
อ๋อไม่ ไม่เกี่ยวกูยังงงอยู่เนี่ยเออเกี่ยวอะไรกูอีก
เกี่ยวอะไรวะ
เออไม่ต้องบอกกูดิ
ไม่ใช่กูไก่
กูดิ
ไม่ใช่กูไก่ตึงคุยเองเว้ย
ไอ้งง
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรกับไอ้ตุ้ย
ไม่มีลมใต้พานเลยกรงเหล็กเลย
ฮะ
แบบวันนั้นอะกรงเหล็กเลยกรงเหล็กทุกคนอยู่ข้างนอกหมด
ได้หนีมึงขึ้นแหละ
เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับไอ้
ไอ้มวยไม่ถูกใจ แม่แม่งเอาไว้กูพ่อแม่งรับตึกตลอดทุกวันเลยแม่งจะบ้าตายแม่แม่เดี๋ยวรับตึก
ต่อมาเดียวแล้วต่อ
รวย
มันเล่นไอ้เหี้ยมันเล่น
นอน
ลื่น